สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนใหม่นะ ก็คือปืน Peacekeeper MK2 แล้วก็ QXR นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มันเป็นปืนประจำซีซั่นนี้ก็คือ ก็ ผมจะตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ย เป็นตอนที่ใกล้จะจบซีซั่นแล้วนะ เพราะว่า ถ้าผมมาแยกคลิปอัดนี่ก็ ถ้าผมจะแยกคลิปอัดนี่ก็คงจะเสียเวลานะเพราะว่าผมติดงานแล้วก็มีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะบวกกับความขี้เกียจนะก็เลย ไอ้นี่เลยก็คือผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะปืนเดียวไอ้นี่เลยเหมือนปืน.50 S ปืน Desert นะที่ผมเคยอัดมาแล้ว ผมอัดแบบนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปอัดก็ไปดูได้นะ โอเคนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง เด็กแว้นนะ ซึ่ง ผมนั้นอัดนอกบ้านนะ อัดนอกบ้านอยู่ ก็เลยจะได้ยินเสียงรบกวนเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องนี้นะ ไอหมอแล้วมันหายไปไหนโอ้ตายแล้ว ปืนนี้โอ้โห โอ้ดูปืนนี้นะปืน Peacekeeper MK2 เนี่ย เป็นปืนที่ตอนนี้นะ ติด meta นะฮะ แต่ว่าปืน QRX เนี่ย QXR เออ QXR ไม่ติดนะ แต่ว่าปืน นี้นะฮะติดนะปืน Peacekeeper MK2 นะ นะนี่ปืนนี้โหดนะฮะ อันนี้นะผม น่าจะใส่ ลำกล้องเพิ่มนะ ใส่ ลำกล้องปืนให้มันเป็นลำกล้องยาวที่สุดนะ ก็เลยอาจจะยิงแบบแม่นๆหน่อยเนาะ โอเค นะ เออ ค่ะ จะเอาปืนจะรีวิวปืนใหม่ เออ นั่นแหละ ดี อ่ะ ปืนนี้แหละ นี่ นี่ ปืนหนึ่งอุ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฟากหนึ่งของโลกดีกว่านะ เฮ้ยคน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  ปืนนี้โหดอยู่นะ แต่มันยังไม่ติด meta นะตอนนี้นะ ยังไม่ มันไม่ได้ติดนะ มีเพียงแค่ปืน Peacekeeper MK2 เป็นปืนใหม่ที่ยัง ฮะ หนีไปไหน ขี้ขาด เลยนะกระสุน กระสุน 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 เกมมัน lag ไปไหนวะ เกมเล็ก lag นะตอนนี้ แต่ก็ไม่ lag มากเนาะ นี่ สู้เราไม่ได้หรอกนะใช้ลูกซองอะ ปืนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้ใช้ได้ แต่อันนี้ผมที่มันยิงได้ยิงก็ถือว่า ก็ถือว่ายิงได้ไกลอยู่นะ แต่ว่า อันนี้ผมใส่ลำกล้องยาวที่สุดนะ เหมือนปืน Peacekeeper เลย มันก็เลย นั่นเลยนะ โอ้โห triple kill โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คลิปนี้นะ 3 นาที ถ้ามันสั้นไปก็ขอโทษนะครับ เพราะว่ามันจะหมดซีซั่นแล้ว ผมก็เลยแบบคลิปเดียวสองปืนเลยนะ โอเค นะ เข้าใจกันตรงนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะ ผมสามารถแก้บั๊กได้แล้ว ด้วยบั๊กเนี่ย ที่ผมแก้เนี่ย เป็นบั๊กเรื่องตัวละครนะ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะ ในช่องผมชื่อคลิปว่า เผลอลบ CODM หรือเผลอลบ Call of Duty Mobile อะไรฮะ นะ ผมมีวิธีแก้ อันนี้ผมไม่รับประกันนะว่าจะแก้ได้ไหม แต่ว่าผมโดยการลบนะ ลบแล้ว ผมลบแล้วแล้วโหลดใหม่ ปรากฏว่ามันแก้ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ผมแบบเฮ้ย ดีใจนะ เพราะว่าไม่อยากอยู่แบบมีบั๊กนะฮะ โอเคนะฮะ แต่หลักๆก็คือว่าผมนั้นหัวร้อนนะ ผมเล่นเกมแล้วมันหัวร้อนนะ โดยผมหัวร้อนจากโหมดนี้นะฮะ คลาสสิกอัลคาทราซ ผมหัวร้อน <laughs> คือมันหัวร้อนนะ ไม่รู้ผมเล่นไม่เก่งหรือยังไงก็ไม่ช่างมันเถอะนะ แต่ผมหัวร้อนนะ ประเด็นคือหัวร้อนนะ แต่ว่าผมหัวร้อน แต่ว่าความหัวร้อนทำให้ผมนั้นสามารถแก้บั๊กได้ โอ้ โอเคนะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย